สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวรถยนต์ Eco Car ที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทย ได้แก่คันนี้ครับ Toyota Yaris ก่อนที่เราจะไปชมรถกัน ขอมาทำความเข้าใจกับนิยามของคำว่า Eco Car ให้ถูกต้องซะก่อนครับ หลายคนยังเข้าใจผิด คิดว่า Eco Car มาจากคำว่า Economic Car รถขนาดเล็ก ราคาถูก แต่ไร้คุณภาพ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
Eco Car ย่อมาจากคำว่า Ecology Car ซึ่งเป็นรถที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ซึ่ง Eco Car จะต้องประหยัดน้ำมันที่ 23.25 กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐานที่รัฐบาลกำหนด และจะต้องผ่านมาตรฐานยูโร 5 และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เกิน 100 กรัมต่อกิโลเมตร ซึ่งจะทำให้รถยนต์ Eco Car เป็นรถที่รักษาสิ่งแวดล้อม Eco Car นอกจากเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำแล้ว ยังเป็นรถที่มีความปลอดภัยสูงสุดด้วย ซึ่งจะเป็น Eco Car ได้นั้น จะต้องผ่านมาตรฐานการชนจากยุโรป UNCEC 94 และ 95 ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับการทดสอบการชนด้านหน้า และการทดสอบการชนด้านข้างด้วย เพราะฉะนั้น Eco Car ไม่ใช่รถยนต์ขนาดเล็กที่มีราคาถูกและไร้คุณภาพ แต่เป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน รักษาสิ่งแวดล้อม ปล่อยมลพิษต่ำ และปลอดภัยสูงสุดด้วยครับ
Wow!
สำหรับ Eco Car คันนี้เป็นรุ่น Toyota Yaris 1.2 Mid ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 589,000 บาท เรามาดูกันว่าราคาระดับนี้มีออปชั่นเด่นๆอะไรบ้างครับ สำหรับมิติของตัวรถ Yaris 1.2 Mid มีมิติภายนอกความยาวของตัวรถอยู่ที่ 4 เมตร 14 เซนติเมตร ความกว้างของตัวรถจะอยู่ที่ 1 เมตร 73 เซนติเมตร และความสูงของตัวรถอยู่ที่ 1 เมตร 47 เซนติเมตร ไฟหน้าของรุ่น 1.2 Mid เป็นแบบ Multi Reflector ส่องสว่างได้ชัดเจนในยามค่ำคืน กระจังหน้า เป็นกระจังหน้าสีดำเงาพร้อมโลโก้ตัดด้วยโครเมียม และกระจังหน้าบริเวณด้านล่างก็เป็นสีดำเงาลายรังผึ้ง กระจกมองข้าง สีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยว ปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้า ล้อแม็กอลลอย พร้อมยางขนาด 185 60 R15 มือเปิดประตูแบบกริปไทป์ ใช้งานง่าย เป็นสีเดียวกับตัวรถ ไฟท้าย ใช้แบบ LED Light Guiding มาพร้อมกับคีบตัดอากาศ บริเวณท้ายรถ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง และไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ให้ความปลอดภัยมากขึ้น กระจกบังลมหลัง มีไล่ฝ้า และที่ปัดน้ำฝน ถังน้ำมันขนาด 42 ลิตร ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 ซึ่งประหยัดอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตร ภายในตัวรถ เลือกใช้โทนสีดำ พวงมาลัย ใช้วัสดุยูรีเทน ออกแบบแบบ 3 ก้าน มาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และสวิตช์รับสายและวางสาย เมื่อเชื่อมต่อโทรศัพท์กับเครื่องเสียงรถยนต์ เบาะนั่งใช้วัสดุกำมะหยี่อย่างดี เป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำเงิน ลายกราฟิก ซึ่งบริเวณเบาะผู้ขับขี่สามารถปรับระดับสูงต่ำ กระจกหน้าต่างเป็นแบบไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ฝั่งผู้ขับขี่เป็นแบบอัตโนมัติ มาพร้อมกับระบบเซ็นทรัลล็อก เบาะหลังพับเก็บได้แบบ 60-40 เพิ่มความสะดวกในการโดยสารและเก็บสัมภาระมากขึ้น พวงมาลัยเป็นแบบ Power ไฟฟ้า EPS น้ำหนักเบาเมื่อใช้ความเร็วต่ำ และหน่วงน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเมื่อใช้ความเร็วที่สูงขึ้น เพื่อความมั่นคงในการควบคุมพวงมาลัย และยังปรับระดับสูงต่ำได้ เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติควบคุมอุณหภูมิได้คงที่ ประหยัดน้ำมันมากขึ้น เกียร์อัตโนมัติแบบ Super CVTi ให้ความนุ่มนวลในการปรับเปลี่ยนเกียร์ และประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ สำหรับ ยาริส ใหม่ มาพร้อมกับระบบ Stop and Start System เป็นระบบติดดับเครื่องยนต์อัจฉริยะ ช่วยให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้น มาตรวัดเป็นแบบมาตรวัดเรืองแสงออปติตอน ให้ความสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมกับจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ MID เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 6.7 นิ้ว เชื่อมต่อ USB และ AUX มาพร้อมกับฟังก์ชันเชื่อมต่อ Apple CarPlay เพิ่มความปลอดภัยขณะถอยหลังด้วยกล้องมองหลัง ถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมด 7 ใบ ตำแหน่งที่ 1 อยู่บริเวณพวงมาลัยของผู้ขับขี่ 2 อยู่บริเวณหัวเข่าของผู้ขับขี่ 3 อยู่บริเวณคอนโซลหน้าของผู้โดยสารด้านหน้า 4 และ 5 อยู่บริเวณด้านข้างเบาะของผู้โดยสารและผู้ขับขี่ด้านหน้า 6 และ 7 อยู่บริเวณเสา A ด้านซ้ายและด้านขวา รวมทั้งหมด 7 ใบครับ ระบบเบรกด้านหน้าเลือกใช้แบบดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังเลือกใช้แบบดรัมเบรก มาพร้อมกับระบบ ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรก BA เสริมแรงเบรก และยังมีระบบควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง VSC และระบบป้องกันการออกตัวล้อฟรี TRC กุญแจเป็นกุญแจรีโมท พร้อมระบบเตือนการโจรกรรม TDS และเป็นกุญแจนิรภัย Immobilizer เครื่องยนต์เบนซินใหม่ขนาด 1.2 ลิตร รหัส 3NRFKE แบบ 4 สูบ Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Duo VVTiE เป็นระบบวาล์วแปรผันทั้ง ไอดี และไอเสีย พิเศษตรงวาล์ว ID ควบคุมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้มีความแม่นยำสูง ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร และแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 92 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 109 นิวตันเมตร ด้วยอุปกรณ์มาตรฐานของรถยนต์คันนี้ และอีกหลายเหตุผลทำให้ยาริสมียอดขายอันดับหนึ่งครองใจผู้ใช้รถยนต์อีโคคาร์ภายในประเทศ ซึ่งเหตุผลนอกจากอุปกรณ์มาตรฐานที่ได้กล่าวไปทั้งหมดนั้น ยังมีเหตุผลในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ที่ออกแบบดีไซน์ได้ทันสมัยสวยงาม และยังมีในเรื่องของการบริการหลังการขาย เช่นจำนวนศูนย์บริการที่มีเกือบ 500 ศูนย์บริการทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้รถได้รับความสะดวกสบายในการใช้บริการหลังการขาย รวมถึงราคาอะไหล่ที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำ ทำให้ผู้ใช้รถไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา และยังรวมถึงความทนทานชื่อเสียงของแบรนด์โตโยต้า รถยนต์มีความทนทานสูง ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจให้กับเจ้าของรถ และยังมีในเรื่องของแคมเปญส่งเสริมการขาย เช่น วันนี้หากคุณเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าและสนใจอีโคคาร์คันนี้ ทางโตโยต้ามีข้อเสนอคือดาว 0% ฟังไม่ผิดครับ ก็คือไม่ต้องใช้เงินดาวนะครับ เอาไปผ่อนได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ระยะการผ่อนยาวสุดถึง 96 เดือนนะฮะสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไม่ใช่ลูกค้าเก่าโตโยต้าก็เริ่มต้นแค่ 5% นะฮะหรือสำหรับลูกค้าที่มีเงินดาวค่อนข้างจำกัด แคมเปญพิเศษสำหรับออกรถในช่วงนี้ นั่นคือใช้เงินดาวแค่ 5,000 บาทสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมีรถมาก่อน และยังสามารถเลือกโปรแกรมการผ่อนชำระตามความสามารถในการผ่อนชำระที่คุณผ่อนไหวนะฮะและในช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดสำหรับคนที่กังวลว่าจะใช้รถแล้วกลัวว่าในช่วง 2-3 เดือนนี้ไม่สามารถผ่อนชำระได้ โตโยต้ายังมีแคมเปญให้คุณอุ่นใจออกรถวันนี้ผ่อนอีกที 90 วันข้างหน้า ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้นล้วนเป็นเหตุผลที่ทำให้รถคันนี้ครองใจผู้ใช้รถอีโคคาร์ในประเทศ หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมที่หมายเลขที่โชว์อยู่ด้านล่างนะครับ ติดต่อสอบถามแคมเปญต่างๆจากพนักงานขายได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ